สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC นะครับ มื้อนี้มีรถน้อยมาฝากกันครับผม ผู้ใดที่หารถเข้าร่องอ้อยร่องมันเนาะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับ พยายามหาตัวที่ราคาต่ำๆแน่เนาะ <laughs> เพราะว่ารถรุ่นน้อยนี่บ่แม่นราคาถูกๆนะครับ เพราะว่าส่วนหลายก็สิมีแต่ชั่วโมงหน่อยๆ ปีใหม่ๆชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ราคาก็สิบ่ตกเนาะ แต่ว่าส่วนหลายคนนี่คิดว่าราคาแสนกว่าบาทนะครับผม ตามจริงมันบ่แม่นนะครับ เพราะว่ามัน 24 แรงเนาะ แล้วก็เป็นปีใหม่พร้อม ชั่วโมงกับ 300 400 นะครับ ที่เฮ็ดให้ราคายังบ่ทันได้ลดได้ขนาดนั้นนะครับผม ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นก็หลายนะครับ ส่วนลดหลายได้ราคาถูกครับ ดาวน์ต่ำได้นะครับผม เพราะว่าปกตินี่ดาวน์เป็นแสนก็มีนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ให้ดาวน์แค่ 20,000 บาทครับ ผู้ใดจองรถรับรถ 20,000 บาทได้เลยนะครับ อันนี้มือสองเด้อ รถใหม่นี่แทบจะฟรีดาวน์ได้นะครับ แต่มือสองนี่มันได้ดาวน์ครับ อธิบายยากนิดนึงนะครับผม <laughs> นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ผู้ใดที่ซื้อสดได้ก็จะคุ้มกว่านะครับ แต่ถ้าผ่อนได้ก็ผ่อนได้ครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ดาวน์ต่ำได้นะครับ เพราะว่าปกติมันดาวน์หลายแฮงอีหลีนะครับ ดาวน์เป็นแสนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ลดได้อยู่ประมาณนี้ล่ะ ดาวน์เริ่มต้น 20,000 บาทครับ B24 ครับ มาเบิ่งกัน B2440 นะครับ 24 แรงนะครับ ความกว้างรถนี่ 1 เมตร 10 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างรถ 1 เมตร 10 เซนติเมตรนะครับ มาพร้อมตัวรถกับใบดันนะครับ มีใบดันหน้ามาเด้อ ถอดบ่ได้เด้อพี่น้อง ถอดบ่ได้ครับ คันถอดออกตรงนี้บ่ได้ขายครับ ถอดก็ถอดไว้ซื่อนะครับผม มันก็ขายบ่ได้ ก็จำเป็นมานำรถก็ต้องไปกับรถนะครับ ตัวรถพร้อมชุดใบมีดดันดินนะครับ ข้างหลังผมตัดอุปกรณ์ออกนะครับ เพราะว่าส่วนหลายลูกค้าเอาไปเข้าร่องจะบ่ค่อยอิหยัง ส่วนหลายจะไปหาซื้อผานพรวนสองแถวถังปุ๋ยใส่เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ขายในราคาที่พยายามให้มันต่ำที่สุดนะครับ 265,000 บาทครับ ตัวรถพร้อมชุดใบมีดดันดินนี่ล่ะ 265,000 นะครับผม อันนี้ลดแล้วเด้อ ราคาปกตินี่ 300,000 ปลาย <laughs> นะครับ 300,000 ปลายนะครับ ราคาปกตินะ บางคัน 400,000 400,000 กว่าก็มีนะครับ มื้อนี้ขาย 265,000 ครับพี่น้อง 265,000 ได้ตัวรถกับใบดันครับ จองแล้วตรวจเช็คให้ปรับสภาพให้ใหม่พร้อมใช้งานนะครับ จองแล้วปรับสภาพให้ใหม่นะครับ สีหยังเขาพ่นให้ใหม่เบิดคันนะครับ ตรวจเช็คระบบเครื่องเกียร์ ระบบ control ต่างๆ ให้พร้อมใช้งานนะครับ 265,000 บาท ซื้อสดเอาไปเลยครับ 250,000 บาทครับ ซื้อสด 250,000 บาท ตรวจกะเฮ็ดให้ใหม่เบิดนะครับผม ส่งฟรีโอนฟรีพร้อมหมดเด้นะครับ ถ้าเฮาซื้อสดเนาะ นี่ ผ่อนกับส่งฟรีนะครับ ผ่อนกับส่งฟรีคือกันเด้อ ผู้ใดสนใจติดต่อได้นะครับ ผ่อนจั่งใดนะครับ บัดนี้ลูกค้าเฮ็ดให้อยากผ่อนรายปีเนาะ แต่ว่ามือสองมันจะบ่มีโปรลูกค้ารายมันรายอ้อยเด้อ จะผ่อนรายปีมีงวดย่อยนะครับ รายปีมีงวดย่อย 6 ปี งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 11 เดือน เดือนที่ 22 จ่าย 40,800 บาทครับ 40,800 บาทนะครับ ผ่อนอยู่แบบนี้ 6 ปี ผ่อนคือเก่าทุกปีนะครับเด้อพี่น้องนะครับ ผ่อนอยู่เหมือนเดิมทุกปีนะครับ รถก็สภาพดีๆอยู่นี่แหละครับผม เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เป็นรุ่นรถน้อยเนาะ ตัวนี้ 300 ชั่วโมงครับ รถปี 2565 300 ชั่วโมง 300 กับอีกเท่าใดเนี่ย บ่ฮอด 10 ชั่วโมงหรอกครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอยู่หน้าเรือนใหม่ก็มี 308 ชั่วโมงนี่ครับ 308 ชั่วโมงนะครับ ใช้งานมาบ่หลายนะครับ เป็น 24 แรงครับ เอาไปเข้าร่องอ้อยร่องมัน ถ้ายับมาเป็นตัวนี้ก็สิราคาสูงโพด กะหาตัวราคาสูสีกันนะครับ ปี 65 ครับ 400 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็ 270,000 บาทครับ ดาวน์ 25,000 นะครับ งวดส่ำกันเลยนะครับ ผู้ใดสิผ่อนเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ เดือนละ 4,700 บาทนะครับ งวดย่อยสอง คันถ้ารายปี รายปีมีงวดย่อยครับ งวดย่อย 2,000 11 เดือนนะครับ งวดปีจ่าย 40,800 บาทนะครับ ผ่อน 6 ปีนะครับ ได้ตัวรถกับใบดันนะครับ ถ้าเป็นตัวรถเปล่าๆอาจจะถูกกว่านี้อยู่นะครับ พอดีมันมีใบดันติดมา ถอดแยกบ่ได้ครับ ก็เลยต้องขายไปนำกันนะครับ ไอ้ก็สภาพดีคือกันนะครับ มีแต่ยางหน้าเบิดซื่อๆ ยางหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ บ่ยากเลยนะครับ ตรวจเช็คให้ใหม่ ปรับสภาพให้ใหม่ หลังคารุ่น B ตั้งเป็นจังซี่นะครับ หลังคารุ่น B ซีดไวครับ เขาเฮ็ดจาก มันบ่แม่นไฟเบอร์แท้ 100% นะ ซีดไวเนี่ย เป็น 24 แรงครับ พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ เป็นพวงมาลัยพาวเวอร์เลี้ยวง่ายนะครับ บ่แม่น 21 แรงนะครับ คอนโทรลง่าย ขับง่ายนะครับผม ความกว้าง 1 เมตร 10 เซนติเมตรครับ ผู้ใดอยากขยายฐานก็ไปหาข้อต่อเอานะครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดให้นะครับผม ก็จะไปในสภาพเดิมๆนะครับ ปรับสภาพให้เดิมๆสวยๆ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับผม ผู้ใดที่หารถน้อยนะครับ เข้าร่องเนาะ สอบถามได้เลยครับ 0610244343 ครับ 0610244343 นะครับ 27 แรงกับส่วนโปรบ่หลายปานใดครับ 24 แรงนี่โปรหลายนะครับ 21 แรงกับโปรบ่หลายปานใด เพราะว่ารถมันน้อย แล้วก็ 21 แรงติดใบมีดนี่ ผมบ่ค่อยแนะนำปานใด มันเลี้ยวยากพี่น้องนะ มันหนัก มันบ่มีพาวเวอร์ แล้วใบมีดหนักๆไปกดล้อหน้าลงอีก แฮ่งเลี้ยวยากไปอีกนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผม ผู้ใดสนใจก็จั่งติดต่อเข้ามา โทรเข้ามาสอบถาม แอดไลน์เข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ